อย่าง มันต้านลมมันต้านลมลมมันแรง ไม่เราเผื่อองศามันไว้แล้วเมื่อกี้นะ
ตรงนี้คนเยอะเนาะ ไอ้อาทิตย์ก่อนก็มาก็โอ้โห ดอกเดียว ปลาสวาย
นี่ครับมาแล้ว ใสสวยนะครับ มาอีกแล้ว โอ้โหยิดเกียดเคไอช็อกเกอร์มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอาช็อกเกอร์นะ ช็อกเกอร์นี่แหละมั้ง
ตัวเลยอ่ะ
โอ้โหยังใหญ่ครับเพื่อน ดูครับโอ้โห นี่ครับ
ไซส์ใหญ่ด้วย
ไซส์ใหญ่ด้วย นี่ครับ ไม่พอเล่นสองตัวเลยครับรอบนี้
น่าช็อกเกอร์เปล่าวะที่มันผุดๆ
ใช่ใช่ เรียบร้อยครับผม สบายดี โอเคครับ
ปลดยากซะด้วยนะเรื่อง
เดี๋ยวปลดก่อนนะครับผม